ปืนฉีดน้ำ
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 ประเพณี
ถนนข้าวสาร
ปีใหม่ไทย
วัน Songkran ผมคิดถึงเยี่ยมญาติ ปืนฉีดน้ำ และรถติดบนทางด่วนครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ตอนคิดถึง Songkran คิดเกี่ยวกับสาดน้ำ เล่นน้ำ และวันหยุดยาวค่ะ
ปืนฉีดน้ำและอากาศร้อนมาก
วันหยุดยาว เปียก รถติด
ถ้าฉันคิดถึงวันสงกรานต์ ฉันจะคิดถึงวัฒนธรรมและประเพณีค่ะ เช่น เสื้อลายดอกและเล่นน้ำค่ะ
เสื้อลายดอก เล่นน้ำ
สรงน้ำพระ สวัสดีปีใหม่ไทย
วันหยุดยาว ปืนฉีดน้ำ